ฉลองครบรอบ 20 ปีมาริฮวนน่า ชมคอนเสิร์ตแคมป์ไฟดนตรีมาริฮวนน่าครั้งที่ 6 เทศกาลแสดงดนตรี กวี ศิลปะ และวัฒนธรรม จัดขึ้นติดต่อกันมาถึง 5 ครั้งแล้วสำหรับแคมป์ไฟดนตรีมาริฮวนน่า และสำหรับครั้งที่ 6 ที่กำลังจะเกิดขึ้น พร้อมๆกับการครบรอบ 20 ปีของมาริฮวนน่าทำให้เทศกาลดนตรีครั้งนี้เพิ่มความพิเศษ โดยเจ้าตัวอาจารย์ไข่หรือคทาวุฒิทองไทย เตรียมมาเป็นพิเศษกว่าทุกปี
ปีนี้แคมป์ไฟดนตรีมาเรวน่าครั้งที่ 6 เจอกันวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคม ครบรอบ 20 ปีมาเรวน่าเหมือนเดิมครับที่ไร่หุบกระพงอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ กิจกรรมมี 2 ช่วงในภาคกลางวัน เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องศิลปะเรื่องของวิถีเกษตร เรื่องของศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน มีการประกวดภาพถ่ายของชัตเตอร์วี นะครับมีกิจกรรมหลากหลายมากมายขอเรียนเชิญในภาคกลางวัน ส่วนกลางคืนปีนี้ก็ตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 6 โมงเช้า มีศิลปินรับเชิญนักดนตรีรับเชิญมากมายนะครับอาจารย์ธนิตศรีกินดีพี่จี๊ดจิรนันท์พิษปีชา คุณป้างนครินทร์กิ่งศักดิ์พี่โป่งพี่ป๊อปหินเหล็กไฟ วงใต้สวรรค์ วงคนชนบท อาจารย์ยงยุทธวงด้ามขวาน มีเพลงบอกพ่อสมใจมีมโนราแม่ละไม มีละครชาตรีของพี่โสอานนท์ของเมืองเพชรบุรี เรื่องของสถานที่ ที่จอดรถ ก็เราเคลียร์จอดได้เป็น 5,000-6,000 คัน ที่กลางเต็นท์ก็ไถ ริมห้วยฝั่งตรงข้ามเพิ่มเติมอีกเป็น 40 กว่าไร่นะครับสามารถที่จะกางเต็นท์ได้ ปีนี้จะมีสุขาเคลื่อนที่แยกเป็นห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย คงเป็นปีนี้เพราะปีที่ผ่านมาจะรวม ใครที่มาก็อาจจะได้เข็มกลัดที่ถ่ายรูปกับศิลปินนะครับ แล้วก็ได้รูปเหมือนกลับไป ได้ภาพพิมพ์กลับไป ได้ความรู้ของศิลปะวัฒนธรรมกลับไป หลายคนก็คงรู้แต่คนที่เคยมาทั้ง 5 ครั้ง บางทีไม่ได้นอนในเต็นท์เลย สนุกกันข้างนอกหมดนะครับ
สำหรับงานคอนเสิร์ตแคมป์ไฟดนตรีมาริฮวนน่าครั้งที่ 6 เทศกาลแสดงดนตรี กวี ศิลปะ และวัฒนธรรม เป็นงานคอนเสิร์ตที่พ่อแม่ลูกสามารถมาร่วมและทำกิจกรรมในงานนี้ได้ เพราะว่านอกจากจะได้ฟังเพลงดนตรีแล้ว ยังมีพื้นที่ให้เด็กๆ ได้วาดภาพระบายสี ได้ลองทำงานศิลปะตามที่ตัวเองชอบ โชว์งานปูนปั้น ประกวดภาพถ่ายวันงาน ซึ่งจะจัดขึ้นณศิลปสถานไร่หุบกระพง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ในวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคม 2557 ตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นจนถึง 6 โมงเช้า บัตรราคาเดียว 1,200 บาท พร้อมสถานที่กางเต็นท์ผูกเปลฟรี สอบถามซื้อบัตรได้ที่ บริษัทมาริฮวนน่าอาร์ตเรคคอร์ดจำกัด โทร 02548 0452 08 5373 4616 หรือ www.marijuanaartrecord.com สำหรับแขกพิเศษในปีนี้อาทิ สีเผือกคนด่านเกวียน อาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดี อีทฟุตบาทแฟมิลี่ โป่งป๊อปหินเหล็กไฟ ปางนครินทร์กิ่งศักดิ์ ดวงจันทร์สุวรรณี และอีกมากมาย อัลบั้มฉลอง 20 ปีมาลีฮวนน่า ยันโฟก 2 อีกหนึ่งความพิเศษคือการครบรอบ 20 ปีมาลีฮวนน่าที่อาจารย์ไข่ได้ออกอัลบั้มยันโฟก 2 ซึ่งเป็นผลงานชุดล่าสุดที่มีความโดดเด่น เป็นการบันทึกเสียงร้องและเล่นดนตรีสดกันในห้องอัด ทำให้มีความเป็นธรรมชาติของดนตรีมากกว่าเพลงในยุคปัจจุบันที่ฟังกัน โดยมีศิลปินเพลงเพื่อชีวิตระดับปรมาจารย์มาร่วมงานมากมาย อาทิ อาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดี น้อยคาราวาน ณ หว่องคาราวาน หรือมงคลอุทก อีทฟุตบาท
เหมือนเดิมครับคือบันทึกสดในที่เดิมที่ Upbeat Studio รูปแบบของเพลงเนื้อหาของเพลงก็แบ่งเป็น ความรักอุดมคติสิ่งแวดล้อม ความศรัทธาต่อบ้านต่อเมือง วิถีใกล้ตัว เนื้อหาโดยประมาณนี้ทั้งหมด13เพลงเพลงที่เขียนชื่อเพลงเมืองหิว แรงบันดาลใจจากเพลงนี้ตอนนั้นผม เรียนปีหนึ่งที่คณะจิตรกรรมศิลปากร เหตุที่นำเพลงนี้มาเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่ได้มาร้องมาเล่นแต่ก็ร้องกันเฉยๆในวงเพื่อนวงฝูงกัน ลงจากต้นมะม่วงก็มากินแฮมเบอร์เกอร์มากินน้ำเปล่ากันเพื่อนก็ถามเพื่อนสุทินที่เขียนเพลงพลาวก็ว่า เอ้ย แฮมเบอร์เกอร์หมดแล้วมันก็ต้องมีโค้กเลยแต่ตังค์งบประมาณผมมีอยู่เท่านั้นแหละผมก็ชี้ไปห้องน้ำก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์ กินกับน้ำก๊อก มันรู้สึกตอนที่ก้มกินน้ำก๊อกอ่ะมันต้องมีฟอร์มอ่ะทำเป็นล้างหน้าแต่ให้น้ำเข้าปากไปด้วย ตอนนั้นอ่ะความรู้สึกมันเกิดขึ้นแล้วก็ในค่ำคืนนั้นอ่ะตอนนั้นที่ทำเพลงไปก็จบในเพลงนี้ เป็นบันทึกต่อเนื่องผมว่าจะมียันโฟก3 4 5วันข้างหน้ามีความฝันอยู่ว่าถ้ายันโฟก2ดำเนินไปวันข้างหน้าอาจจะเป็นวิถีที่บอกเล่าเรื่องราวของคนอินดี้ ผ่านในประวัติศาสตร์ ของบ้านของเราบ้านเราต้องมีนิทานประเทศของตัวเอง ตั้งใจทำงานเต็มที่ อาศัยประสบการณ์5ปีที่ผ่านมา รวบรวมทั้งหมด มาลงในงาน20ปีมาเรียวน่า
คอเพลงเพื่อชีวิตอดใจรอชม MV จากอาจารย์ไข่มาลีฮวนน่าอัลบั้มยันโฟก2ได้เร็วๆนี้ที่สถานีไทยๆ True Vision ค่ะ